NEXT PRO Closed System นะครับ ในที่สุดผมก็ได้สีขาวมาอยู่ในมือแล้วนะครับ มาดูกันที่ฟีเจอร์ของเขาเลยนะ ตัวนี้มีระบบสั่นรองรับการชาร์จแบบ Type C นะครับ แล้วก็ให้ประสบการณ์ที่คุณภาพที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะครับ <laughs> แล้วตัวเครื่องนะครับ มี multiple LED lighting นะครับ มีไฟสถานะบอกนะฮะ ซึ่งขอบอกเลยว่าไฟของตัวเครื่องสีขาวเนี่ยสวยมาก เป็นสีชมพูนะครับ แล้วก็มาดูกันที่ตัวเครื่องเขานะครับอ้าวร่วงไปอีกแล้วนะ <laughs> ร่วง 2 รอบเลยนะครับ แกะกล่องดูนะครับ ก็จะมีอ่ะสร้อยกับสายชาร์จให้เรานะครับสายยาวประมาณนึงนะครับ ค่อนข้างโอเคนะ กับสายชาร์จ Type C แบตเตอรี่ความจุ 400 มิลลิแอมนะครับ ตัวนี้จ่ายไฟค่อนข้างแรงรูลมโล่งประมาณนึงนะฮะ มาดูที่สร้อยเขาสร้อยสีขาวซะด้วยนะครับนี่ เป็นสร้อยที่มีโลโก้เขานะครับ อยู่บนสร้อยลองใส่ดูสักหน่อยนะครับ คล่องคอไหมมาดูตัวเครื่องกันดีกว่า นี่นะครับพระเอกของเรานะครับ สีขาวโคตรสวยเลยผมขอบอกนะครับ ค่อนข้างชอบและไฟก็เป็นสีชมพูด้วยรูเสียบชาร์จสาย Type C นะครับ แล้วก็นี่มันจะเป็นขั้วแม่เหล็กนะครับขั้วจ่ายไฟแล้วก็รูลมนะครับนี่ประกอบกันซะหน่อยไฟขึ้นสวยจริงๆ